ตะเวนแดก Channel
ไฉไล
ไฉไล
อุปกรณ์กิน
ไลพาเที่ยว
Channel ฮะ
ไฉไลพาเที่ยว
ไฉไลพาเที่ยว มาพูดมาดิ ช่องอะไร
กินเที่ยวไม่น้อยพาเพลินค่ะ
ฮะ
กินเที่ยวไม่น้อยพาเพลิน
กินเที่ยวแม่น้อยพาเพลินหรือช่องไหนๆอยากมาถ่ายเรา
กินเที่ยวออนทัวร์นะครับ
กินเที่ยว on tour
ก็มาอีก ฮะ
กินเที่ยว on tour
กินเที่ยวออน ทัวร์
กินเที่ยว on tour แล้ว เอฟ ซี ทุกคนเนี่ยมาเรียนกันได้เลยทุกเสาร์อาทิตย์พี่ญากับพี่เอกจะมาสอนทุกตอนเที่ยง นะพี่เอก
ก็ก็ที่พยายามสะดวกผมพร้อม
เอาเอาเวลาพี่ญาว่างอ่ะ
อ่า
คนไหนมาโชคดีก็ได้เรียนนะ ทุกเสาร์อาทิตย์เลยนะ เราจะสอนกันนะ
ใช่
อันนี้เราจะสอนกันเรื่อยๆ สอนกันตลอดเลยนะ สอนที่โรงงานพี่ญาคนรุม เราจะทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ
แล้วก็เทคนิคอีกอย่างที่ผมอยากจะเพิ่มเติมคือเวลาเราทำความสะอาดตรงเนี้ยให้ซักน้ำเปล่านะ
อืม
อย่าไปซักพวกน้ำแฟบหรือว่าพวกสไลด์มันจะมีกลิ่นที่ติดผ้า
อ๋อ อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องซักน้ำเปล่าเมื่อเราเทพวกอุปกรณ์พวกนี้ทิ้งแล้วเนี่ย
แล้วถ้าเกิดกาแฟร้อนล่ะพี่เอก
ซักน้ำเปล่า กาแฟร้อนก็คือใส่นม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 ข้น
นะถ้ากาแฟร้อนล่ะ
นมข้นครับ นมข้นเหมือนให้แก้วแก้วกาแฟที่เราชงกาแฟปกติได้เลยใส่นมข้นไปก่อนครับ
อืม
ผมอยากให้ความสวยแต่ไม่สวยผมขออนุญาตล้างแก้วอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่สวย เฮ้ยมันได้เยอะเลยนะเนี่ย ดูช่องเนี้ยนะ
ใช่ครับมันนิดเดียวเองไม่มีอะไรมากเลยครับก็คือ อยากไม่รู้ตรงไหนเดี๋ยวไว้ทักมาได้นะ เราใช้ใช้ใช้ว่าเอางี้ว่าน้ำช้อนชาดีกว่ามันจะได้ง่ายเพราะว่า
พี่เอก
กาแฟกาแฟกาแฟหวานนะกาแฟ
กาแฟร้อน
กาแฟร้อนมันจะไม่ต้องเน้นหวานครับ
กาแฟร้อน อืม
ก็ใช้ประมาณสองช้อนชา เนี่ยหนึ่งช้อน สองช้อนสองช้อนชาครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็วางเพื่อความสวยงามแล้วก็เติมหัวน้ำอ้าวน้ำกาแฟหมด
น้ำหมด น้ำหมด
อ่ะเดี๋ยวพอน้ำกาแฟหมดเราเพิ่มหัวกาแฟเข้าไป
เติมร้อยอ่ะนี่กาแฟหมดแล้วเราเติมไปสามช้อน
อ่ะ เติม อ่ะสามช้อน
หนึ่ง สอง
เนี่ยเราทำแบบเนี้ย
สาม
แต่อันนี้อย่างนี้ก็ได้หรือจะไปตีแบบนี้ก่อนก็ได้
อ่า แล้วแต่เรา
อันนี้คือเร่งด่วน
อืม
เร่งด่วนคือต้องรีบตีให้มันแตก แต่ถ้าน้ำร้อน
อันนี้เราไม่รีบ เราไม่รีบ
ถ้าน้ำเราร้อนเดือดเดือดจัดจัดอย่างนี้ก็ใช้ได้เลยพอน้ำข้างล่างเนี่ยพอมันร้อนเดือดจัดเนี่ยปุ๊บเนี่ยมันก็จะตีกาแฟ
ใส่ใส่ไปกี่อัน สอง สอง
ทีเดียวพอครับยา
ไม่เอาสองเหรอ
อ่ะสองก็ได้อ่ะทีครึ่งก็ได้ทุกคนจะรู้วิธีการตรงนี้เมื่อประสบการณ์เราเป็นไม่ไม่เราอาจจะมองไม่รู้ว่ามันคืออะไรให้เน้นอย่าให้มองที่สีของกาแฟ
อ่าไป อ่า นี่เข้มแล้วเห็นไหมเข้มแล้วเนี่ย
อ่าไหม ให้มองที่สีกาแฟครับถ้าดำเข้มนั่นคือได้เพราะกาแฟโบราณจะสำคัญที่หัวกาแฟครับ
อืม
อ่าแล้วก็นี่ครับ
ใส่ไปครึ่งแก้วเหมือนเดิมไหม
ก็ประมาณแก้วกาแฟร้อนนิดเดียวไม่ต้องเยอะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูอ่าเนี่ยแค่นี้ครับ
ครึ่งแก้วอีกแหละพี่
เสิร์ฟกาแฟร้อนแล้ว กาแฟร้อนมีแค่เพียงแค่นมนี้นะครับแล้วก็นมสดราดไปข้างบนนิดนึงนมสดไปไหนแล้วเอาอยู่นี่อ๋อโทษราดไปนิดนึงครับ
นี่ไงนมสด
แค่นี้ครับ
พอพอ
ก็ได้กาแฟร้อนแล้ว
อ่า
เดี๋ยวลูกค้าก็ไปไปคนเอาเองหาปังโกกินเอา
ขายของยังไม่ได้ขายเลย
เห็นไหมครับ
ง่าย
เห็นไหม
อันนี้คือโบราณของแท้เลยใช่ไหมคะ
โบราณครับเนี่ย
ง่ายว่ะ
เนี่ยแค่นี้ครับกาแฟร้อนที่กินกับปังโกตอนเช้า
อืม
แค่นี้ครับ
เออ
อ่าพอถึงลูกค้าลูกค้าพอถึงลูกค้าจะกินลูกค้าก็คน อ่า
อ่า
แล้วลูกค้าก็คน ครับมาสีมันก็จะเปลี่ยนไปครับ นี่คือกาแฟร้อน ใครชิมกาแฟร้อนครับ
ใครจะชิมกาแฟร้อน
กาแฟโบราณ
ตะเวนแดก Channel
ตรงไอพี่แหละ อ่ะพี่ก็ไปนั่งหาบางโกกินนี่คือกาแฟร้อน
มามามาอันนี้พี่ช่องอะไรนะ
ขนมปังกรอบโซนข้างหลัง
ใส่ไรพา
ใช้ไรพากิน
ก็ได้นะคะ
ใส่ไรพาเที่ยว
เอาใช้ไรพาเที่ยวใช้ไรใช้ไรพาเที่ยว
ค่ะ
ชิมดูดิระวังลวกปากนะ
ร้อนนะครับ
ร้อนนะระวังร้อนนะ
แต่มันมีนมเข้าไปช่วยมันก็ไม่ร้อนมากกำลังอุ่น
โอ้เป็นไงเป็นไง
ปกติผม กินกาแฟไม่ใส่น้ำตาลอยู่แล้ว
กาแฟสดกาแฟ
อ๋
อันนี้
สด
อ
มันก็จะออกหวานหวานหวานปาดคอนิดหน่อย
จะหวาน ครับ อันนี้คือเป็นกาแฟโบราณที่เขากินกันทั่วไป
อ่า
ที่เขากินกันทั่วไป
ใช่ครับ
ครับ
แต่ถ้าเราไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่นม
ก็คือกาแฟดำอันนั้นกาแฟดำก็คือเนี่ยถ้ากาแฟดำถ้าจะเอากาแฟโบราณก็คือนี่เลยเพียวๆเลยแต่จะโหดนะ
กาแฟดำ
อันนี้บอกเลยว่าโหดกว่ากาแฟสดอีกครับ
แต่ แต่แต่สูตรเนี้ยโอเคว่าคือมันไม่ได้หวานมากมันหวานนิดนึง
ครับ
แล้วก็
อยาก อยากหนอหวานน้อยก็ใส่ช้อนเดียวเพราะหวานกำลังดีก็ใส่สองช้อนอะไรเงี้ยก็อยู่ที่
อ่า แต่รสชาติของกาแฟโอเคมันจะหอม
แต่มันต้องมาสำคัญที่หัวตรงนี้ครับ แล้วก็ดูยี่ห้อที่มันมันเข้มข้นตรงเนี้ย
เดี๋ยวจะหาว่าไม่อร่อยเดี๋ยวกินให้หมดเลย
โอเค
อ่า
อืม
โอ้
เดี๋ยวนอนไม่หลับนะพี่คืนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวดีดทั้งคืน
กาแฟครับ กาแฟโบราณมันจะไม่เข้มเหมือนกาแฟสด
เดี๋ยวนอนไม่หลับดีดทั้งคืน
มันก็จะ หลับสบายกาแฟโบราณ
อ่ะเดี๋ยวหนู
โอเค
อ่ะ
ถ่ายวัตถุดิบค่ะ
เรียบร้อย
วันนี้เราก็ต้องขอบคุณ ช่องเป็นเอก Channel ที่มาเปิดเผยสูตรที่โรงงานพี่ญาคนรุมขอบคุณพี่เอกมากๆเลยนะ
ครับผมพี่ยาสิบกว่าปีอุปกรณ์พวกนี้อยู่กับผมมา
ถือว่า เขาทำมาเป็นเวลาสิบกว่าปีเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาขายมาสิบกว่าปีแต่เขามาเปิดสูตรที่โรงงานพี่ยาก็แสดงว่าพี่เอกนี่สุดยอดมากเลยไปติดตามช่องเป็นเอก Channel ด้วยนะ
ค่
ไปขอบคุณ
ครับขอบคุณครับ
ะ
มาก
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
คนไหนดูไม่เข้าใจก็มาที่โรงงานเราอีกแหละนะ
มามาเรียนเสาร์อาทิตย์ผมสอนให้
ไป
ขอบคุณครับ